Zombie Apocalypse.
ครับ โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนๆชาวหัวเกรียน GAMER ทุกคน ตอนนี้ผมเจมในช่องหัวเกรียน GAMER เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ CSGO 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 ตายตายศพแรกยังไม่ทันได้คิว ตายก่อนซะแล้ว นี่เต็มเต็ม อยู่กับ CSGO นะครับ เพราะว่า ลองเล่น PUBG มาแล้วมาเล่น PUBG มาแล้ว PUBG Steam นะครับ เสียเงินซื้อมา 300 ไม่ work นะครับ มันก็อาจจะ work เลยครับ แต่ว่า พอผมเล่นแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ตายตาย โอ้2-2ละ2-2 4-2 ภาพมันเป็นหน่วงๆนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมหรือเป็นเพราะคอมนะครับ หมายถึง PUBG นะ ใครที่เล่นประจำก็หา มาแบกด้วย ไม่มีใครแบกเลย เล่นโซโล่ตายตลอด อุ้ยอุ้ย นี่หัวแตกไปซะ อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว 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 ไม่โดน เพื่อน เพื่อน เรียบร้อยแล้ว เพื่อนเอาไปกิน ไม่ได้เล่นหลายวันรู้สึก drop ๆยังไงก็ไม่รู้ โดดลงมา โดดลงมาหาปืนแท้ๆ บอทด้วย เอ้า ไม่โดน คนหรือบอท โดนแน่ โดนแน่เลย ไหน โอ้โห หัวแตก อันนี้เรา เร่งเก็บแต้มนะครับ ก็คือใช้ปืนตาม ที่เขาแนะนำขึ้นมา เวลา คิวได้มันก็จะได้แต้มเยอะขึ้นมา กว่าเดิม แต่ถ้ามันหมดแล้วมันก็ไม่ได้ บวกอะไรมากมาย มันก็เท่าเดิมนะครับ ก็ดูด้วยนะว่าปืนไหนเล่นได้เล่นไม่ได้ ไม่ใช่ว่า อยู่ไกลๆแล้วมาลูกซองมาให้เล่นนี้ก็กดลูกซองมาเล่นก็เจ๊งเลยนะฮะ อะไรโป๊ะปะโป๊ะปะ โอ้โหโดนลอยหลังอย่างเงี้ย อย่างนี้100 นัด100 นัดเลยเหรอ กว่าจะโดน ทำไมไม่ตายไม่โดนนะดิไม่ใช่ไม่ตาย ไม่โดน ยิงยากมากเลย100 นัดเนี่ย รีโหลดกัน ถ้าเราไม่อยากได้ปืนนี้ก็ ตายนะครับไม่ก็ รอปืนถัดไป <laughs> โคตรมั่วเลยยิงก็ไม่โดน โอเค กลับมาปืนเดิมแล้วนะฮะ บอทปะเนี่ย คนนี่หว่าไม่อยู่ ทางนี้ไม่มีทีมเราเลย อันตรายเนี่ย กลางก็โดนเก็บไปแล้ว นี่แอบทำไมแอบทำไม กล็อกเหรอให้ใช้กล็อกคิว ทำได้ก็จะทำนะครับทำไม่ได้ก็ไม่ทำ เฮ้ยฟรีฟรีมีตัวฟรี ต้องโดนก๊อก โป้งแหก เฮ้ยเฮ้ยไม่ฟรีแล้วไม่ฟรีแล้วเงี้ยไม่ฟรีแล้วคนแล้วอย่างเงี้ย จะตามทันไหมเนี่ย ระยะนี้ อ้าวทำไมมีเพื่อนตายตรงนี้ วิ่งผ่านไปเฉยเลย ต่อหน้าต่อตา เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ เงียบไว้เงียบไว้ ไม่อยู่ไม่อยู่ โอ้ใส่นานเหลือเกิน ใส่นานเหลือเกิน โอ้โหล่วงไปไกลแล้วล่วงไปไกลแล้วจังหวะนี้ ล่วงไปไกลแล้วนะฮะ ว้าวมีเพื่อนตายตรงนู้น อันตรายเวลามีเพื่อนตาย ว่าแล้วมันต้องมีอะไร โอ้โห ได้ตัวเดียว เอเปก เอเปก โดนเอเปกคิวตลอดเลย หัว โดนหัวได้ไงเมื่อกี้ ยืนทำอะไรตรงนี้ล่ะ โอ้โห no scope ทำไมมัน no scope โดนเรา ทำไมเรา no scope ไม่โดนมัน ตัวเดิม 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 ยิงจะได้ โอ้โห โดนหลังเอเปกอีกแล้ว ไม่ทัน เกือบไปแล้ว Desert Eagle นะ ไม่ได้คิวสักคิวเลย ไม่โดน เน้น อุ้ย ไม่โดน ตายกูตาย ตายแน่กันนี้ โอ้ย 4 นัดอะ เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ เฮ้ย ทำไมอะ นัดสุดท้ายคิดว่าโดนนะ อ้าว โอ้โห ตายงูๆเลยช็อตเนี้ย เฮ้ย เลือดไม่ออกด้วย ออกน้อยหนึ่ง โอ้โห ทำ quest ไม่ได้เลย ปืนเบาเบา ปืนเบาเบา น่าตายก่อน snipe แล้วกัน โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนเลยครับ เพื่อนๆครับ แจ๊ะ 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 ไม่เองก็ฆ่าแหละ โอ้โห เป็นไง ตรงนี้มีจำได้ ตายหมดแล้วเหรอ เพื่อนโหดจัง เพื่อนโหดจัง สกอร์ก็ไม่ได้แย่นะเว้ย เพียงแต่ว่าคะแนนมันน้อยไง <laughs> ลูกสอง ใครยิงอะไร โอ้โหระยะนี้จะเอาลูกซองมายิงเขาได้ไหมเนี่ย โอ้โหโดนลอยหลัง ลูกซองครับน้องๆลูกซองนะครับน้องๆมาดีระยะนี้กลัวที่ไหนครับ ลูกซองครับลูกซองนะครับน้องๆเก็บไป2ก่อนจบเกมโดนยิงตายก่อนจบเกมด้วย โอ้โหที่5นะครับเกมนี้34ตาย19 assist 1ก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเพียงแต่ว่า สู้มันไม่ได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวแก้มือ เกมที่2อยู่ในเกมที่2นะครับเกมนี้กะว่าจะเล่น แค่ลูกซองนะเอาลูกซองอย่างเดียวทั้งเกมเลย จะรอดเปล่าไม่รู้ ไม่ต้องคาดหวังกับสกอร์แล้วกันตานี้ เอาฮาเอาฮา เจอฟรีก่อนเลยตัวหนึ่ง ด้วยความที่เราเป็นลูกซองนะเราต้องเล่นระยะประชิดนะฮะ ลองเล่นแบบสับยิงสับยิงอ่ะ ไม่ work นะ ดูดิ ช้ามันไม่เหมือน PB อ่ะ มันต้องแบบนี่นี่นี่แต่ขนาดยิงรัวยังสู้เขาไม่ได้เลย สับยิงรับรอง เจ๊งครับผม อย่างที่บอกไปนะครับเราก็จะไม่สนใจสกอร์ เน้นเอา มันเอาสะใจก็พอแล้ว นี่จะมาล้านเราทำไมเพื่อนเราไล่ยิงไก่อยู่ หมายถึง ไก่อะนะไก่ โอ้โหลูกซองเต็มหัวไม่ตายไก่เนี่ยไก่ไก่ไล่ยิงไก่อ้าวตาย5ตัวที่คิวไปนะฮะยังไม่ใช่คนเลยนะครับบอทล้วนๆไก่ล้วนๆนี่ไก่ยิงไก่ ยิงคนนี่ตัวแรกคนตัวแรก แล้วไก่2ตัวนะครับ ไล่ยิงไก่อย่างเดียว ทั้งเกมบอกเลยลูกซอง4นัดยังไม่ตายเลยอะ คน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  ลุยเพื่อนลุย บังไว้ แล้วก็แย่งนะครับ <laughs> นี่เน้นเน้น หัวเน้นเน้น โอ้โหสองตัว ยิงไม่ทัน เจอละเจอละ เจอคนละ วิ่งไปไหนก็เจอแต่บอททั้งนั้นเลยวะ นี่วิ่งมาเจอคนซะบ้าง ขอเจอคนหน่อยระยะเนี้ย เจอแต่ไก่นะครับเจอแต่ไก่กับบอทนะฮะ เจอแต่ไก่กับบอทนะฮะ ขอเจอคนหน่อยจะได้หรือเปล่า เจอแล้ว เจอแล้ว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  เจอแล้วอีกคนหนึ่งนู่น อยู่ไกลมากเลยทำไงดี ค่อยๆย่องไปแล้วกันนะครับโอ้โหเห็นแล้วเรียบร้อยเลย sniper นี่เจอ เฮ้ยพี่โอ้โหกำลังวิ่งเล่นอยู่เลย ตรงนี้หรือเปล่าพี่ เพียบเพียบ บอกนะฮะไม่เน้นสกอร์นะครับเน้นฮา เน้นคอนเทนต์ลูกซองล้วน ไม่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อน เราจะไม่ยอมแพ้นะ ถ้าตามล่ามันอุ๊ย ถือมีดมาทำไมลูกซองเนี่ยเห็นไหม เก็บไป3ตัวว่ะ เฮ้ย ที่3ได้ไงเนี่ยลูกซองล้วนเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะยิงไก่นะครับ เจอแต่ไก่นะครับ ไปไหนก็เจอแต่ไก่นะครับ ไม่ต้องหวังผลเลยระยะเนี่ยแพ้ ไก่นี่เองเจอไก่อีกแล้ว PP ไบซัน ไม่เอา จะเล่นลูกซองอย่างเดียว อุ๊ย โอ้โหดักรอเลย เอ้า ชิบหายกดผิด ไม่เป็นไร ไหนๆก็กดมาแล้ว ยิงให้คุ้มนะ โอ้โห ยังไม่ทันได้ยิง ไอ้นี่มันก็เก่งเกินไปแล้ว ไอ้ที่หนึ่งเนี่ย อาซิก อาซิก นี่ แก้แค้น หัวแตกไปดิ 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 ไง เคยโดนลูกซองยิงหัวเปล่า เอ้า เคยโดนลูกซองยิงหัวเปล่าเพื่อน เอ้า สู้ไม่ได้เฉยเลย ไม่ใช่เลยหรอกยิงไม่โดน ก็เลยสู้ไม่ได้ น่าจะตัดสินใจยิงไอ้ตัวปืนกลก่อน พลาดเอง พลาดเอง เอาใหม่ เอาใหม่ เวลาเหลือเยอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใครแวบๆ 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 ไม่เห็นเราใช่ไหม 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 โอ้โห <laughs> นัดเดียวปิวเลย ไหน อยู่ไหนเพื่อน ก็โดดยิงได้ด้วยเว้ย เฮ้ย ลูกหมด ลูกหมด <laughs> ต่อให้เขาจะบอกให้เรา เปลี่ยนปืนเป็นปืนอื่นยังไง เราก็จะไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะ ก็ใช้ปืนนี้ไปจน จบเกมนะครับ อีก2นาที เจอไก่อีกแล้ว ที่มันเจอแต่ไก่ ครึ่งสกอร์ครึ่งหนึ่งยิงไก่อย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย อือฮึ ก็โดนกลางเป้าอยู่นะ แต่มันไม่ตายเพราะมัน กระสุนมันกระจาย มันยิงไกล นี่อาซิก อาซิก ไงล่ะ อาซิก ตายเป็นละ อาซิกก็ตายเป็นปะล่ะ <laughs> มีคนฮิตเล่นแบบเราแล้วเว้ย มา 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 เจอกันหน่อย หลายคนเล่นลูกซองแบบเราแล้ว โอ้ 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 เฮ้ย ผู้หญิง เจอผู้หญิงด้วยแหละ เจอผู้หญิงด้วยแหละ ด้วยแหละ ด้วยแหละ โอ้โห 3ตัว ตายดีกว่า อาซิกอีกแล้ว อาซิกอีกแล้ว โดนไปนัดหนึ่งทำไมไม่ตายวะ ไม่เหมือน PB นะ ลูกซองแบบนัดเดียวตายอะไรเงี้ย อันนี้ 2-3 นัดอะ ก็ไม่ตาย น่าจะโดนเต็ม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 แบบคือเต็มเต็มเลยนะ เต็มตัว ดูดิ นาทีสุดท้ายแล้ว ใครยิงอะไรแบบใครสะกิด โอ้โห ว่าแล้วใครสะกิด ยิงรอเลย ไม่น่าวิ่งออกไปก่อนเลย เอา กดวิ่งออกมา ได้แค่ปืนพก เราจะจบเกมแบบนี้เหรอเนี่ย เราจะไม่ยอมจบเกมแบบนี้นะครับเนี่ย โอ้ย ขอใช้ลูกซองจบเกมได้ป่ะเพื่อน ใครยิงผม ใครยิงผมเมื่อกี้เป็นไง 6 5 4 3 2 ตาย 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 โอ้โห เกือบติดกับเขาแล้วว่ะ เกือบติดอันดับกับเขาแล้ว 30 ตาย 23 นะครับ แล้วก็ 30 ตอนนี้ ครึ่งหนึ่งก็น่าจะบอทล้วนๆ <laughs> โอ้ แคสช็อต ขึ้นเป็นที่1ได้ไงเนี่ย รอบนั้นไม่เห็นโหดขนาดนี้เลย ก็โอเคครับผม 2 เกมวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย